อ๋อพอดีว่า เดินสะดุดล้มมาดิแล้วแว่นมันก็หลุดไปเลนหนึ่งอะ
ทีม แกก็เดินนี่มันระวังระวังหน่อยสิแกเนี่ยนะ
ทำไมเลนที่มันหายเนี่ย มันคล้ายกับอันนี้เลยล่ะครับ ซึ่งเลนอันนี้เนี่ย มันตกอยู่ที่กำแพงนะครับ
นั่นน่ะสิคะ นี่ เลนมันเหมือนกันเลยนะคะ รูปร่างก็คล้ายกันสีก็เหมือนกันอะ หรือว่าจริงๆแล้วเลนอันเนี้ย มันเป็นของพี่คะ
พี่ทีมครับ พี่ลองบอกผมมาหน่อยสิครับ ว่าทำไมเลนแว่นพี่เนี่ย มันถึงไปตกตรงนั้นได้ครับ
นั่นน่ะสิคะ ทำไมมันถึงไปตกตรงนั้นได้คะ
ทีมหรือว่าแกเป็นคนขโมยเงินแม่อย่างนั้นหรอ
พี่ทีม พี่บอกความจริงมาเถอะนะครับ ถ้าพี่ไม่บอกความจริงเนี่ยผมจะโทรแจ้งตำรวจมาจับพี่เดี๋ยวนี้เลย
เออ บอกก็บอกว่า ผมเป็นคนเอาไปเองอะ เพราะผมมันเสียการพนันไปตั้งหลายแสนนะดิ
นี่ไอ้ทีม แกไปเป็นผีพนันมาตั้งแต่เมื่อไหร่คนที่เล่นการพนันน่ะมันไม่มีอะไรเหลือหรอกชีวิตเนี้ย
แม่ ก็ถ้าผมไม่ทำแบบเนี้ย ถ้าผมไม่มีเงินไปจ่ายแม่งเนี่ยแม่งเนี่ยจะมาทำร้ายผมแล้วมันจะมายึดบ้านเรา แต่ แม่ไม่ต้องกังวลไปเลยนะครับถ้าผมมีเงินเมื่อไหร่เนี่ยผมรีบมาคืนแม่เลยโอเคไหม
พี่ทีมไอ้เงินที่พี่ขโมยไปเนี่ยมันต้องแปดหมื่นกว่าแม่เขาเก็บมาตั้งนานแล้วพี่บอกว่าจะเอาเงินมาคืนแม่ตอนนี้พี่ไม่มีตังค์ติดตัวสักบาทเนี่ยนะ
ก็ฉันอยากรวยนี่วะ
ตองว่าตองจะแจ้งความค่ะ
เฮ้ยตอง ใจเย็นก่อนนะตองไม่ต้องแจ้งความหรอก เดี๋ยวพี่เอาเงินมาคืนแม่เองไอ้เงินมันอยู่ในรถอะ
ก็ได้ค่ะ ตองยังไม่แจ้งตำรวจก็ได้แต่ตองขอพี่เลยนะคะ ขอให้เรื่องนี้มันเป็นบทเรียนสำหรับพี่ ให้พี่คิดแล้วก็จำเอาไว้เยอะๆแล้วก็อย่าทำเรื่องนี้อีก
บัดซบ นี่ฉันเป็นพี่แกนะตอง แกพูดแบบนี้ใส่ฉันได้ไงวะให้แกพูดอะไรแกไปแจ้งความมาจับฉันเลยไป
นี่ ไม่ได้นะจะเอาตำรวจมาจับทีมไม่ได้นะไม่ได้เด็ดขาด
ทำไมจะจับไม่ได้ พี่ทีมเขาเล่นการพนันตั้งหลายรอบแล้วนะครับแม่ ผมอยากให้เขาโดนจับบ้าง จะได้มีบทเรียนจะได้ไม่ต้องไปยุ่งกับการพนันอีก
ตองรู้นะคะแม่ว่าแม่รักแล้วแม่ก็เป็นห่วงพี่ทีมเขามาก แต่ตองก็อยากให้พี่ทีมเขาคิดได้ค่ะแล้วก็อยากให้เขาเนี่ยเลิกเล่นการพนันจริงๆจังๆสักที
โอเคโอเค ฉันเข้าใจแล้ว ฉันจะไม่กลับไปยุ่งเกี่ยวกับการพนันแล้ว แล้วเดี๋ยวเงินแม่ฉันเอามาคืน โอเคไหม
ดีแล้วครับพี่ทีมดีแล้วที่พี่คิดได้ แล้วผมจะบอกไว้เลยนะครับถึงพี่จะเป็นพี่ชายแท้ๆเนี่ยแต่ถ้าพี่